ครับ สวัสดีครับ อยู่ผมโยโวยกับเกม Liner Rangers ครับ ก็เช่นเคยนะครับว่าวันนี้อยู่ช่วงวันเซตท้ายของ กิจกรรม 11 ปีของ Liner Rangers แล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะไปจับตัวบาวอัศวินกันนะครับ กับผมที่มีตั๋วอยู่ประมาณ 570 รูป570 ใบ เดี๋ยวเราจะไปลองดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ ผมจับตาละ 50 เดี๋ยวไปเร็วๆกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนที่ เวลามันจะหมดนะครับ เดี๋ยวก็จับกันเลยกันนะครับ 10 ใบแรก 10 ตัวแรกจะมีบาวอัศวินมาไหมนะครับ ปึ๊บ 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 เป็นไงล่ะ ได้ไหม บาวไม่มาอ้าวมา บาว มา บาวเยอะเลย มา 10 ตัวแรกไม่มีอะไรนะครับ ก็ 10 ตัวที่2แล้วกัน ก็ จับได้ทั้งหมด 20 รอบ ไม่มี 10 รอบนะ ไม่ 20 ไม่มีเลย ไม่มีเลย ไม่มี ไม่มี โอเค รอบต่อมาครับ รอบนี้รอบที่เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เสียงเอฟเฟกต์มันหายอะ <laughs> โอเค กาชา กาชา เอาเน็ตเป็นไรเอ่ย ปึ๊บ ปึ๊บ มาไหม อัศวิน อัศวินพันล็อก อัศวินพันล็อก ภาพซ้ำอีกแล้ว อัศวินพันล็อกครับ พันล็อก พันล็อก อ๋อ ไม่พันล็อก อันนี้รอบที่3แล้วนะครับ ก็รอบที่4 เรามีโอกาส10รอบ มาไหม พันล็อก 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 ดูเอาแล้วกันนะครับ ดูเอาแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมขอไป อ่ะ มา อัศวินพันล็อกอีก6รอบครับ จริงๆก็ได้อีก7รอบ มายาวไป ยาวไป ได้ไหม อัศวินพันล็อก มันยากเย็นนะ เตียวหุยมาอีกแล้ว อ่ะ รอบที่เท่าไหร่แล้ว รอบที่4ที่5แล้ว อ่ะ ที่5พันล็อกมาไหม อัศวินพันล็อก นี่แจกจริงใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เอาเรื่องว่ะ แจกจริง อันนี้ถ้าแจกจริงนะครับ ไม่เข้าเลย 60 ตัวแล้วนะ นี่มันมีจริงใช่ไหมเนี่ย <laughs> 60 ตัว บาว มาแล้ว 60 ตัว ตอนนี้เราเหลือโอกาสอีก 4 รอบนะ อัศวินพันล็อก อ้าว หมุนครับ เน็ตหมุนอีกแล้วครับ ช่วงนี้ GM เป็นอะไรกันไม่รู้ ครบรอบ 11 ปี เน็ตหมุนน่าดูเลยนะครับ เฮ้ย หมุน หมุนเข้าไป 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 ยังไงกันวะ เอามากลับมาแล้วครับ มา บาวเหมือนกัน มา เซบาสเตียนมา บาวเหมือนกันอ่ะ บาวพันล็อกอ่ะอยากได้บาวล็อกบาวพันล็อกอ่ะ บาวอัศวินพันล็อกอ่ะ อัศวินมีแต่ไม่ล็อกนะครับ ผมดูแล้วแววมันยากมากนะ เน็ตมันหมุนติ้ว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 เลยคือ มีอยู่เท่าไหร่นะเมื่อกี้570ใบนะครับก็เท่ากับประมาณ11รอบนะ11รอบ เงียบอีกแล้วอะ ไป เชิดมันสิงโตมาเลยมาทดลอดเอามา มันอยู่ไหนวะ มีบาวทุกตัวเว้นบาวอัศวิน พันล็อก อ้าวผม จัดไป มาทุกทีบอสมานี่ก็มาล่มฝนตก อ่ะมาฝนตกเข้าไปใหญ่นะครับ เชคสเปียร์นะครับเชคสเปียร์มาโอ้ มีไหมเนี่ย ไม่มีครับ ที่ศาสตร์แสงของเรานะครับ ก็10ตาดูแล้วน่าจะไม่ออกเลย หนักจริงว่ะ หนักจริง กระชากไม่พอนะ เรียบร้อยครับก็เรียบร้อยครับ อัศวินพันล็อกไม่มานะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้โยเว้ยก็ต้องขอลาไปก่อนใครจะเปิดนะครับก็เปิดกันเลยนะครับตามสบายนะครับก็เปิดแล้วมันเป็นแบบนี้นะครับเปิดให้ดูแล้วนะ550ใบนะครับตั๋วกับ11รอบนะครับที่ออกมาว่าเปอร์เซ็นต์มันได้ไม่ได้ยังไงแล้วแต่โชคแล้วแต่ชะตาของทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้โยเว้ยขอลากับ ไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับโยเว้ยกับเกม Line Ranger ด้วยแล้วกันนะครับกับเรื่องราวเรื่องหลอนๆเรื่องเล่าต่างๆนะครับเดี๋ยวจะมีต่อ EP ถัดไปเร็วๆนี้นะครับขอทำกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่นะครับก็ อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับหลากหลายคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ ก็อย่าลืม โยโวยแล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับวันนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ